Ơi mì đa, xíu xíu thế, cái vuông ngang thế à? ờ ถ่ายแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเงอนสะโบฝังลาวมาส่งบาวไก่ฝากติดตามส่งสะโบฝังลาไว้ด้อพี่น้องเปิ่งเหมือนไนพี่น้องเหรอไม่เขาบอกเขามาสวยแต่เสาแพงยังมาลงเยอะแม่คุณโหนห้างมาคนีคุณโหน ลูกคนเศร้าขายแล้วป่ะออเดี๋ยวจะมายังจอน่ะเฮ้อไอ้ไผตัดอมไหม่น่ะเอทั้งนอกหลังเมื่อไปหรอก็เขหนก็ันั่งกิ้ได้สิอ่ะมันยังโมแดด

ค่ะ okay, không ใครกินข้าวไหลอ๋อแม่นี่นั่งนี่มันกินบ่บ่ ตื่นตืนวังไปดีพี่น้องดูดิคักันดอว่าคลิปเก่าบ้าาาคุณน้งจีนะไตปุ่นกับมี่แต่จุดแต่ปุ่นไ้กิน้องจีนน่นไ่โอ้ยแล้วกิกระปุ่น้กิน้อจีน

ินเขาแล้วโจกินแล้วกินแล้วไปดิตัวเมพีนม่น้องเดี๋ยวมวันนี้เอายังสิม,มีงานไปต่อยพีน่น้องวันนี้ยัมีงานยังมีนัดต่อยอยู่อยู่ผูหละอยู่ทางแคมทางดำพี่น้องนะเป็นอยัางอื่นก็ไม่เป็นไรเลยเป็นอย่าง โอ้เมื่อน uh, ั้นส th ่วนวนพี่ท so, ีเลี่ยวสุวนว่นได้ได้อึงไรซื้อของไห้หน่อยๆแหละมันได้ใส่ถุงได้ใส่ถุงมากพี่ทีเลี่ยวได้ใส่ถุงมากออส่นองเินส่น่มซื้อของใหญ่ปีนพี่นี่จะซื้อของใหญ่ไปปีนี้อะไรก็โตที่แบบไปข้องจุ่หอ มีเห็ดนาอะไรวะนี้ปอจะโจเนยอยเมื่อเมื่อดเลยโหดเกินเดือน

ก็ทาสีเอามัจเปลี่ยนเปที่กูอบ่าเลยเียี้ก็ไปปาบายดีพี่น้องกับคลิปนี่กับโมมีอยังไรเนาะพี่น้องไข่ก็ข้อให้ป้าเนาะผ่าแข็งแรงเนาะ ันนี้มันควนยูนเนาะเป็นหมผู้หมใส่อยู่ในร้านตลอดใต้นอกแลคือป้าพี่ก็คือเป็นเอือยกกของอีพอเนาะคือเอือยของพอเนาะของผอไก่เองเอ,อือ,อกกแล้วก็ผูกข้างก็สิเป็นลูงเนาะลูงพ่อนเนะคือไอของผูเราเสียไปแล้วเนาะของบ่าวบอยอลไแล้วเนาะ พบามากล่ะคะ่ะขีเห็นผ่าเราเนาะพี่น้องความความเบาเราก็ยังจำได้แค่นี้แหละพี่น้องเวลา,าเาเวลา,หาเ,เลาห,าห,าห็นบ่อยู่เนาะกะสีประมาณนี้แหละกะสีมีความจำดีๆเนาะอะไรพี่น้องไก่กับบ่มียังสี่หายไปนอกไก่กับไปปลุกแค้นมันก็นกน หาซิพันกีบหาซิพันกีบก็รอยกว่าบาทพี่น้องพี่น้องแล้วเงินค้ำเนาะบทสำคัญมาเพิ่นกับคนต้องการเองเนาะแต่กิมี่ไก่ต้องการกั็คือสุขภาพแข็งแรงเนาะแข็งแรงเอ่อเป็นสมโพธิใช่ให้ลูกให้นั่นเนาะให้เราได้เราเรื่องให้ลูกให้นั่นต่อไปให้เรียนต่อไปเนาะได้ฟังว่าเรื่องเก่าเรื่องก่อนเนาะกับสมมติเอาอ่านสิเกิดท่านเนาะกัสีได้ฟังเรื่อง ถ้าเนอะเกิดเป็นเรื ọ, ่องได้เนาะคือแบบเรื่องดีๆเรื่องโอดีเนาะก็ได้จใส่เพราะว่าหลายคนเนาะก็สีทำทื่อเรื่องเก่าๆเนาะแล้วก็เรื่องโบราณนี้เนาะไก่ก็หลายๆคนเนอะหลายๆครอบครัวก็สีเสือถือ่อเขาเอิอนยังไงไก่เขาเอือนเป็นพี่น้องไง ขอถอดคอไฟหลายเด้อถ่าโอ้มันคักคักกันก็จังได๋ก็ขออยู่ดีมีแฮ่พี่น้องสุภาพแข็งแรงลำด้วยลำด้วยบ่าพี่น้องพอกันมากินน้า